ปัญญา รู้คุณค่าความเป็นชีวะแต่ละขั้น หน้า 359 ข้อ 531 ปัญญานั้นคือโพธิ คือความรู้พระพุทธเจ้า หน้า 364 คนจนที่มีแบบ เริ่มกันจากตรงนี้ คือเริ่มต้นเล่มสองของหนังสือคนจนที่มีแบบ จะเริ่มจากข้อ 325 ซึ่งข้อ 325 นี้เป็นข้อสุดท้ายในคนจนที่มีแบบเล่มหนึ่งของฉบับแก้แล้วไขอีก ก็ขอนำข้อ 325 นี้มาพิมพ์ซ้ำลงไปในเล่มสอง เป็นข้อต่อระหว่างเล่มหนึ่งไปหาเล่มสอง เพียงข้อเดียวนี้แค่นั้นเอง ให้มีความเชื่อมโยงจากเล่มหนึ่งกับเล่มสองไว้ก็เท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าในคนจนที่มีแบบเล่มหนึ่งแต่เดิมนั้น ข้อสุดท้ายในเล่มหนึ่งแต่เดิม เล่มแรกจริงๆนั้นมันมีแค่ข้อ 144 แต่พอมาถึงคนจนที่มีแบบเล่มหนึ่งฉบับแก้แล้วไขอีก มันแก้แล้วไขอีกเพิ่มขึ้นเยอะ ข้อสุดท้ายเป็นข้อ 325 จึงต่างกันแค่ว่าเล่มหนึ่งมีสองฉบับ ฉบับเดิม ฉบับแก้ ฉบับเดิมมี 192 หน้า พอฉบับแก้เพิ่มมี 512 หน้า เพราะได้แก้แล้วไขอีก เพิ่มจาก 192 หน้า ขึ้นเป็น 512 หน้า ก็เท่านี้เอง ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลย ผู้ที่เคยอ่านเล่มหนึ่งฉบับเดิม ก็ขวนขวายหาเล่มหนึ่งฉบับแก้แล้วไขอีก อ่านเพิ่มดูเถิด จะเปิดหูเปิดตาน่าทึ่งยิ่ง เอาล่ะ เชิญท่านโปรดอ่านเล่มสองต่อไปได้แล้ว จะเริ่มจากข้อ 325 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเล่มหนึ่ง ได้อ่านทวนข้อสุดท้ายของเล่มหนึ่ง แล้วก็ต่อข้อ 326 กันไปได้เลย ขอให้มีความเจริญสุขสีทุกมิติจากการอ่านนี้เทอญ ข้อ 325 ผู้มีนิพพาน มีศูนย์ แท้ แต่ยังมีอัตตาอาศัยอยู่ แม้ผู้มีนิพพานแล้ว แต่อัตตาที่คนผู้นี้ต้องอาศัยในขณะมีชีวิต มันก็ต้องมีอยู่ เพราะยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็คือผู้เป็นอรหันต์แล้วนั่นเอง ท่านยังมีขันธ์ห้าอยู่ อัตตาของท่านผู้นี้นี่แหละที่ไม่เที่ยง ต้องมีเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไป เป็นธรรมดาของขันธ์ห้า จึงต้องเป็นภาระอยู่ บริหารหรือปกครอง หรือประคองความเป็นสังขารอยู่ตามควร ไม่ใช่ไม่รับรู้ความเป็นตัวเองที่เป็นขันธ์ห้าเลย ปล่อยปละละเลยมัน เดรัจฉานก็ไม่ปาน เฉพาะอัตตาสามของเวทนา สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา ของผู้นี้นั้นเราได้ทำให้ศูนย์ทั้งสามอัตตา จนกระทั่งเที่ยงในความไม่มีอัตตาสามนั้น อันได้แก่ความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกสุข ไม่ทุกข์ไม่สุข หรืออทุกขมสุข ที่เป็นโลกีแก่ตนสำเร็จสมบูรณ์ เป็นนิพพานจริงแล้ว เพียงแต่ยังไม่ทำกายแตกตายไป สุดท้ายปรินิพพานเป็นปริโยสารจนหมดสิ้น ชีวิตสลายขันธ์ห้าเป็นอุตุธาตุ ชนิดหมดเกลี้ยงไม่เหลือ แม้แต่ความเป็นชีพของจิตของพืช ในขณะที่ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารแค่นั้นเอง จึงต้องพูดกันให้รู้เรื่องว่า อรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น คือผู้ที่ยังมีอัตตาอาศัยไปกับความเป็นชีวิตเท่านั้น ผู้กำจัดอัตตาสามของตนให้หมดสิ้นเกลี้ยงได้ กระทั่งเที่ยงสำเร็จได้แท้ ดังนี้แล คือผู้บรรลุผลนิพพานจริง แม้นิพพานขั้นนี้ก็จบเที่ยงเด็ดขาดหนึ่งเดียวแท้ ถ้าผู้ใดทำจิตตนให้มีภาวะนิพพานได้เป็นครั้งคราว ก็ยังไม่เที่ยง นิจจัง แท้เด็ดขาด ยังไม่แน่นอน นิยตะ นิพพานที่จบแท้เป็นความเที่ยงแน่แท้เด็ดขาด ในอัตตาสามของกิเลสแต่ละสิ่งแต่ละเรื่องที่ถึงนิพพานได้ และต้องเป็นนิพพานที่มีผัสสะหกครบสามัญปกติ ทั้งภายในและภายนอก อยู่เป็นธรรมะสองนะ ไม่ใช่แค่หลับตาไปมีความดับอยู่แต่ภายในหนึ่งเดียวเท่านั้น ข้อ 326 ผู้ศึกษาลืมตา มีผัสสะจึงรู้จักปฏิจจสมุปบาท แล้วจึงรู้แจ้งในความเที่ยงอีกต่างๆ สารพัดอย่างรู้จริง นั่นคือความเที่ยงนิจจัง อันเป็นคุณสมบัติวิเศษ อุตริมนุสธรรมมิติหนึ่ง ที่มีนัยสำคัญแน่แท้ของนิพพาน ต้องมีปฏิจจสมุปบาท 11 ถึง 12 ตลอดสาย จึงชื่อว่าพ้นอวิชชาข้อที่ 8 ในอวิชชาสวะ 8 พระไตรปิฎกเล่ม 34 ข้อ 712 แต่คำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ไม่ว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ใช่ด้วย ก็ถูกต้องไม่ได้ขัดแย้งกันนี่นา อ่านอีกทีดีๆธรรมทั้งหลายทั้งปวงสามัญทั่วไปนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตนก็เป็นไตรลักษณ์เป็นสามัญลักษณ์ คำตรัสนี้หมายเอาธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั่นก็หมายถึงธรรมทั้งหมดทั้งปวง สัพเพธัมมาอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นเช่นว่านี้อยู่นิรันดรก็มีตลอดกาลอยู่แล้วนั่นมันเป็นสามัญนาม Common noun แต่ที่เราหมายถึงนี้เป็นวิสามานยนาม Proper noun หมายถึงนิพพานเฉพาะคนเฉพาะเรื่องด้วย เป็นการเฉพาะเรื่องเฉพาะคนไม่ใช่ธรรมทั้งหลายทั่วไป ซึ่งหมายเอาบางส่วนจากธรรมทั้งหมดทั้งปวงเป็นบางส่วนนะสำหรับคนที่เอามาทำให้เที่ยงสำเร็จได้นี้ ธรรมบางส่วนนี้ต่างหากเที่ยงที่เราเจตนาทำให้กิเลสไม่มีตัวตนนั้นเที่ยงในจิตเรา คำว่าเที่ยงนี้มันหมายถึงความดับนั้นเที่ยง หรือจิตที่ปราศจากกิเลสตัวใดตัวนั้นมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่เที่ยงที่เราทำให้กิเลสตัวนั้นมันตายสนิทได้จนเที่ยงสำเร็จแน่นอน จนความเป็นจิตที่ปราศจากกิเลสตัวนั้นแล้วอย่างเที่ยงแท้นิจจัง ยั่งยืนทุวังมั่นคงตลอดกาลสัสสตังไม่แปรเปลี่ยนอีกอวิปริณามธรรมังไม่มีอะไรหักล้างได้อสังหิรังไม่กลับกำเริบอสังกุปปังอย่างแท้จริง จิตที่ไม่มีกิเลสนี้ต่างหากที่เที่ยงด้วยฝีมือเราทำกำหนดให้แม่นๆตรงๆคมๆชัดๆไม่ใช่หมายเอาธรรมะทั้งหลายทั้งปวงทั่วไปสามัญนนั้นน่ะที่เที่ยง และต้องปฏิบัติอย่างมีปฏิจจสมุปบาท ที่มีทุกสภาวะตลอดสายของปฏิจจสมุปบาท อย่างแจ้งแจ้งตื่นตื่น ลืมตารู้เห็นทั้งหมดอยู่ตามปกติสามัญของคนตื่นอยู่ ไม่ใช่หลับและไม่ใช่หลบเข้าไปอยู่ในภวังค์เฉพาะภายในไม่มีภายนอกด้วย ไม่ใช่ขาดกายหรือไม่มีกายสังขาร มีแต่ภายใน ไม่ใช่ขาดวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณที่เป็นกายส่วนหนึ่ง หรือเป็นธรรมะหนึ่งของความเป็นกายด้วย คมๆนะ ไม่ใช่ขาดนามรูป ไม่ใช่ขาดอายตนะ ไม่ใช่ขาดผัสสะ ไม่ใช่ขาดเวทนา ไม่ใช่ขาดตัณหาให้เราได้ทำการดับ ไม่ใช่ขาดอุปาทานให้เราได้ทำการดับ ไม่ใช่ขาดภพชาติ ปฏิจจสมุปบาททั้งสายยังสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงทุกภาวะ ทั้งที่เราสัมผัสรู้ได้ด้วยอนุโลมปฏิโลม เพียงแต่เราดับปฏิจจสมุปบาทส่วนหนึ่ง คือเฉพาะที่เป็นอสุภะหรือเป็นอกุศลเท่านั้นให้ดับสิ้นสนิทให้ได้ และทำให้ความดับนั้นมันเที่ยงแท้จนยั่งยืนตลอดกาลต่างหาก ส่วนที่ดับก็ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือสะอาดจากอกุศลจากอสุภะแล้ว แต่เราต้องอาศัยใช้สอยอยู่ นี่ก็อีกส่วนหนึ่ง เรียกตัวนี้ตัวที่เราต้องดับ นี้เป็นภาษารวมๆว่ากิเลส ชัดๆ แม่นๆ คมๆ ตรงๆ ลึกๆ ให้ดีๆ
จนอะไรหรือรวยอะไร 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 จนอะไรหรือรวยอะไร
เมื่อไรจะรู้สักทีนะว่ามีมากแล้วอะไร แถมมีเสียจนทนท่วมเท่าใด เท่าใด เท่าใด เท่าใดไม่เคยรู้ตัวว่าฟ้า
จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร
ข้อที่ 327 ในปฏิจจสมุปบาทนี้แหละที่เรียนอริยสัจสี่ได้ แต่ก่อนกิเลสตัวนี้มันเป็นอัตตาส่วนหนึ่งในตัวเรา คืออัตตาตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งในอัตตาทั้งหลายของเรา ที่เราทำอัตตาไปทีละตัว เราก็ทำอัตตาตัวนั้น ส่วนนั้นให้เป็นอนัตตา ไม่ใช่ดับอัตตาทั้งหมดนะ ทำทีละอัตตา เมื่อทำได้สำเร็จจริง เราก็ได้อัตตาตัวที่ทำได้สำเร็จเป็นอนัตตา ก็เป็นอนัตตาที่ได้ เป็นตัวตัว เป็นส่วนส่วนไป ก็เป็นบางส่วนสำเร็จเป็นอนัตตาไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ความไม่มีตัวตน คืออัตตาตัวใดตัวนั้นแหละ ให้ดับสนิทจนเที่ยง ที่มีนัยยะสำคัญ งงงกันหรือสับสนกันก็คือ เราต้องทำให้อนัตตาของอัตตาแต่ละตัวนั้นๆ ให้มันเป็นอนัตตา หรือเป็นความไม่มีตัวตน ตัวนั้นๆนี้แหละ ให้เที่ยง อนัตตาเฉพาะตัวนี่เอง ให้มันเที่ยงไง ไม่ใช่อัตตาเที่ยง อนัตตาน่ะเที่ยง และไม่ใช่ธรรมะทั้งปวงทั่วไปด้วยเที่ยง แต่เป็นธรรมะเฉพาะตัวเฉพาะเรื่องต่างหาก กำหนดให้แม่นๆ ดีๆ คมๆ ชัดๆ ทุกสรรพสิ่งอนิจจังไม่เที่ยงทั้งนั้น นั่นก็หนึ่ง ก็เป็นไปตลอดกาล ไตรลักษณ์ก็นิรันดรอยู่แล้ว ก็อนิจจังแน่นอน ส่วนที่เราทำอนัตตา เราทำไปตามลำดับ นี่อีกหนึ่งนะ ทำแต่ละส่วนที่อนิจจังทุกขัง ก็ทำให้มันดับสิ้นไป จนกระทั่งมันอนัตตา เพราะดับตัวตนสำเร็จ ไปไปไปจริง อัตตาที่เราโง่ยึดมั่นถือมั่น ทำตัวนี้ให้อนัตตา กระทั่งมันอนัตตากันจริงๆได้สำเร็จ อย่างเที่ยงแท้ไม่แปรผันกันอีกแล้วจริงๆ โดยเฉพาะส่วนนั้นก็ดับทุกข์ไป พระอรหันต์ทั้ง